ครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เสร็จแล้วครับ ตามที่พี่ขอมาครับ ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นมาเซเต้นะครับผม ความยาว สิบสี่ นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ครับผม ดูสันครับ สันที่เจ็ดมิลตามที่ท่านขอมานะครับ ดูด้ามครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ หก นิ้วครับผม เป็นเหล็กแหนบครับ ซุปแข็งด้วยน้ำมันครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของพี่เพ็งอิ่มเอิบครับ คนแถวบ้านเฮานี่แหละไปอยู่ นครปฐมครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูก่อนครับผม นะครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ปลอกท่อ พี วี ซี เป็นตัวแถมให้นะครับ ของพี่ พี่เพ็งอิ่มเอิบครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ สนใจทักเบอร์นี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม